กัมมุนา วัตติโลโก สัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม สวัสดีค่ะ ทุกท่าน วันนี้พบกับช่องนิทาน Channel อีกเช่นเคยนะคะ เป็นช่องเกี่ยวกับการเล่านิทานธรรมะที่ให้แง่คิดดีๆ วันนี้จะนำเสนอนิทานธรรมะเรื่อง อานิสงส์ของการฟังธรรมบทเดียวค่ะ ในสมัยพุทธกาล พระอรหันต์องค์หนึ่ง ชื่อเอกธรรม ท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่อายุเพียงเจ็ดขวบ เมื่อบรรลุแล้วก็ระลึกชาติในอดีตว่าเคยทำบุญอะไรมา ถึงสามารถบรรลุธรรมตั้งแต่เยาว์วัย ประเภทสุขาปฏิปทา ชิปปาพิญญา คือปฏิบัติสะดวกบรรลุธรรมได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องลำบากทำความเพียรเหมือนกับภิกษุรูปอื่นๆ พระอรหันต์องค์นี้ได้เล่าเรื่องราวในอดีตชาติของท่านไว้ว่า ในสมัยของพระปทุมุตตรพุทธเจ้า ท่านเกิดเป็นฤาษีผู้มีตบะกล้า สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้เหมือนนกบิน มีฤทธิ์ มีเดช มีอานุภาพมาก เพราะบำเพ็ญตบะอยู่ในป่าหิมพานต์เป็นเวลายาวนาน วันหนึ่งท่านเหาะไปที่ป่ามะเดื่อ เพื่อจะหาผลไม้มาขบฉัน บังเอิญว่าในขณะที่เหาะไปนั้น เหมือนมีกำแพงหมอกมาขวางกั้นเอาไว้ หนทางเบื้องหน้าก็แลดูมืดมิดไปหมด อุปมาเหมือนนกที่บินเข้าไปใกล้ภูเขาสูงมหึมา จะบินข้ามภูเขาก็ไม่ได้ ต้องบินอ้อมอย่างเดียว มหาฤาษีสงสัยว่าบริเวณนี้คงจะมีผู้วิเศษกว่าตนอาศัยอยู่ จึงได้มาขัดขวางหนทางไม่ให้เหาะข้ามไป ท่านก็เลยอยากประลองฤทธิ์ดูว่าผู้วิเศษท่านนั้นจะสามารถหยุดยั้งท่านได้จริงไหม ท่านจึงแปลงร่างเป็นไอน้ำกลืนเข้ากับบรรยากาศ ล่องลอยไปเรื่อยๆ แต่ก็เคลื่อนย้ายผ่านบรรยากาศบริเวณนั้นไปไม่ได้ ท่านพยายามพิจารณาหาสาเหตุว่าผู้มีอานุภาพที่ไหนมาขัดขวางเราเอาไว้ ไม่ยอมให้ผ่านไปได้ เมื่อเล็งแลดูด้วยทิพยจักษุก็พบว่า มีสมณะรูปหนึ่งกำลังนั่งแสดงธรรมให้มหาชนฟัง มหาฤาษีเห็นสัพพะรังสีของผู้มีอานุภาพท่านนั้น สว่างไสวไปทั่วอาณาบริเวณ ทันทีที่เห็นก็รู้ว่า บุคคลผู้นี้คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้แจ้งโลกทั้งปวง เป็นผู้มีอานุภาพมากที่สุดในภพทั้งสาม ท่านเห็นแล้วเกิดความศรัทธาเลื่อมใส จึงเหาะเข้าไปใกล้พระพุทธองค์ แล้วตั้งใจฟังพระสุรเสียงที่พระพุทธองค์กำลังแสดงธรรมเรื่อง อนิจจลักษณะว่า อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ แม้ได้ยินธรรมะเพียงบทเดียวก็รู้สึกปลื้มใจ ชื่นอกชื่นใจ เกิดมหาปิติท่วมท้น เพราะอมตะธรรมเพียงบทเดียว มีรสเลิศกว่ารสทั้งปวง อีกทั้งพระสุรเสียงของพระพุทธองค์ก็ไพเราะสนอโสต ชัดเจน แจ่มใส ไม่แหบ ไม่พร่า เสียงก้องกังวาน ท่านจดจำพระดำรัสเรื่องสังขารไม่เที่ยง แล้วเหาะอ้อมบริเวณนั้นไปด้วยความเคารพ มีจิตเบิกบานผ่องใส จากนั้นท่านก็หมั่นพิจารณา พร้อมกับบำเพ็ญตบะอยู่ในป่าเป็นเวลานาน ครั้นละโลกแล้วได้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ อานุภาพแห่งการตั้งใจฟังธรรม ด้วยอานิสงส์ที่ฟังธรรมเพียงบทเดียวนั้น ทำให้ท่านเสวยสุขในทิพยสมบัติเป็นเวลายาวนานถึงสามหมื่นกัป ท่านเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสองภพภูมิเท่านั้น คือเมื่อจุติจากสวรรค์ก็ได้มาเป็นพระเจ้าจักรพรรดิถึงสามสิบเอ็ดครั้ง จากนั้นกลับไปเสวยสุขในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อีกห้าสิบเอ็ดครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งใช้เวลานานมาก แล้วกลับมาเกิดเป็นพระราชาประเทศราชอีกหลายหมื่นชาติ ที่พิเศษสำหรับท่านอย่างหนึ่งก็คือ แม้จะไปเกิดในเทวโลกหรือมนุษย์ ท่านก็สามารถทรงจำบทธรรมบทเดียวนั้นได้ ไม่ลืมเลือนไปจากใจเลยว่า อนิจจาวัตตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ ทำให้ท่านเป็นผู้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ในภพชาติสุดท้าย ท่านได้เกิดเป็นลูกของมหาเศรษฐี อายุได้เพียงเจ็ดขวบ บิดานิมนต์พระมาเทศน์ที่บ้าน ลูกชายก็มานั่งฟังธรรมด้วย ครั้นพระเทศน์ถึงบทว่า อนิจจาวัตสังขารา เท่านั้น ธรรมสัญญาเก่าของท่านก็เกิดขึ้น ทำให้เข้าใจแจ่มแจ้งในพระธรรมเทศนาว่า สังขารนี้มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา การเข้าไปสงบสังขารเหล่านั้นทำให้เกิดสุข ในที่สุดท่านก็สามารถทำใจหยุดนิ่งได้สมบูรณ์ ทันทีที่พระเทศจบ ท่านก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ การฟังธรรมแม้จะเป็นบทเดิมๆ แต่ทุกบทสามารถขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสได้ และจะเป็นพลวปัจจัยให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานในเบื้องต้น สิ่งที่ได้จากการฟังธรรม ซึ่งเป็นวิชาชีวิต ก็คืออริยทรัพย์ ซึ่งเป็นสมบัติอันล้ำค่ายิ่งกว่าทรัพย์ใดๆในโลก เพราะว่าเราจะได้เพิ่มพูนทรัพย์ คือศรัทธา ทำให้มีความเห็นถูกต้อง เมื่อเห็นถูกก็นำไปสู่การพูดถูกและการทำถูก ไม่ทำผิด ไม่ทำบาป ทำแต่บุญกุศล เป็นผู้มีศีลที่สะอาดบริสุทธิ์ มีหิริโอตตัปปะ เกรงกลัวต่อบาปอกุศล จะได้เป็นพหูสูตร คือได้ยินได้ฟังแต่เรื่องดีๆ ส่วนเรื่องไม่ดี แม้จะได้ยินได้ฟังมาก คือศึกษามามาก ก็ไม่ชื่อว่าเป็นพหูสูตร เรื่องใดที่ฟังแล้วยกใจให้สูงขึ้นจากบาปอกุศล และสั่งสมไว้ในใจมากเท่าใด ก็ยิ่งชื่อว่าเป็นพหูสูตร คนฟังธรรมจะสละอารมณ์ขุ่นข้องหมองใจได้เร็ว เหลือไว้แต่อารมณ์ดี อารมณ์สบาย พร้อมที่จะเป็นภาชนะรองรับการเข้าถึงธรรมภายใน และมีดวงปัญญา พิจารณาเห็นโลก และชีวิตไปตามความเป็นจริง ส่วนสมบัติภายนอกใช้ได้ก็ตอนที่เรามีชีวิตอยู่ หลังจากนั้นก็นำไปไม่ได้เลย การหาโอกาสเข้าไปฟังธรรม หรือสนทนาธรรมกับนักปราชญ์บัณฑิต ผู้รู้ทั้งหลาย เป็นสิ่งที่ทุกท่านควรให้ความสำคัญเป็นพิเศษ จะได้เป็นผู้สมบูรณ์ทั้งโลกียทรัพย์และอริยทรัพย์ ซึ่งเปรียบเสมือนกุญแจดอกสำคัญที่จะไขไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เป็นบันไดก้าวไปสู่การบรรลุมรรคผลนิพพาน